สวัสดีเช้าที่สดใสที่เซนต์มอริสสวิตเซอร์แลนด์ค่ะทุกคน เมืองนี้นะคะก็จะเป็นเมืองเล็กๆ ในหุบเขาค่ะ ที่จะมีเทือกเขาล้อมรอบเลยนะคะ ทุกคนอากาศเนี่ยติดลบถึง 22 องศาเลยทีเดียว นี่ก็เป็นการเที่ยวครั้งแรกของเมย์นะคะ ที่มีอากาศหนาวที่สุดค่ะ ใครจะมาเที่ยวเมืองหนาวก็ต้องเตรียมตัวมาดีๆนะคะ กิจกรรมของเมย์วันนี้นะคะ ก็คือการขี่ม้าชมเมืองค่ะทุกคน ใครมาเมืองนี้ต้องทำการบ้านมาดีๆนะคะ เพราะว่ามีกิจกรรมให้เราทำเยอะมาก ไม่รอช้านะคะ วันนี้เมย์ก็นั่งม้าไปแล้วก็ชมวิวชมเมือง แล้วก็สัมผัสอากาศหนาวๆไปค่ะทุกคน ซึ่งเป็นการขี่ม้าประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ จะผ่านทั้งในตัวเมืองค่ะ แล้วก็ผ่านแม่น้ำนะคะ จนไปถึงป่าเลยค่ะทุกคน ซึ่งเส้นทางเนี่ยเราสามารถเลือกได้เองนะคะ เป็นการเที่ยวไปแล้วก็ทำงานไปนะคะ ตอนนี้แซกก็กำลังถ่าย YouTube อยู่ค่ะ ลงช่องเมพีมายานะคะ รอติดตามกันด้วยนะ จะพาเที่ยวรอบโลกเลย ทริปนี้ก็มากันหลายคนค่ะ มาทั้งทีมงานนะคะ แล้วก็ตัวแทนสนุกมากๆ ไม่เหงาเลยสักวัน การเที่ยวครั้งนี้นะคะทำให้เมย์รู้ว่าถ้ามาเมืองหนาวเนี่ย จะต้องเตรียมเสื้อผ้ามาให้ดีค่ะ คือมันหนาวที่สุดในชีวิตเลย นั่งม้าชมเมืองเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นบนแม่น้ำที่แข็งเป็นน้ำแข็งอะทุกคน ซึ่งเป็นครั้งแรกของเมย์กับแซกนะคะ บอกเลยตื่นเต้นมาก แต่มันแข็งมากค่ะ ไม่มีทางจมแน่นอน ในส่วนที่แข็งนะคะ ก็สามารถวิ่งเล่นได้แบบเมื่อกี้เลยค่ะ แต่ก็ต้องดูดีๆนะ เพราะว่ามันยังมีส่วนที่ไม่แข็งค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ